ไกลเลยนะครับบนหลังคาเห็นไหมเอ่ย6 ถึง 8 เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ เป็นอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับเพจเครื่องมือดีๆนะครับ วันนี้ก็มี สินค้าตัวใหม่มารีวิวกันนะครับ ตัวนี้เลย นี่นะครับ เป็น ปั๊มอัดฉีดรถใช้แบตเตอรี่นะครับ เสียบที่จุดบุหรี่ได้หรือใช้ไฟบ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะ เดี๋ยวแจ้งราคากัน ตัวนี้มาในกล่องแข็งแรงแล้ว กล่องเก็บอย่างดีนะครับ มาดูกันเนาะว่าน่าใช้แค่ไหน นี่นะครับ อุปกรณ์ครบเซตดูกันชัดๆนี่นะครับตัวอัดฉีด สายยาวน่าจะ7 เมตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นี่ตัวปั๊มนะครับ หยอดลงไปในน้ำนะครับ แล้วต่อที่จุดบุหรี่ภายในรถนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่า ท่านใดจะใช้ไฟบ้านแปลงเป็นไฟบ้าน มีนะครับนี่ครับ ตัวแปลงไฟบ้านเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ได้ไปฟรีๆด้วยเลยนะครับ เสียบปลั๊กอย่างนี้แล้วก็เสียบปลั๊ก เฉพาะตัวนี้ขายกันก็300กว่าบาทนะครับ คุ้มเกินราคานะครับ มีสายนะครับยาวๆเลย นี่ครับสายมีสวิตช์ปิดตรงนี้ เป็นสายคลิปล็อกนะครับ เสียบแก๊กแล้วใช้ได้เลยนะครับเนี่ยต่อเข้าตรงนี้ แก๊กใช้ได้เลย ก็ดึงขึ้นนี่นะครับ สายไฟนี่เรายาวน่าจะ3 เมตรนะครับ สายไฟเป็นขั้วต่อบุหรี่ อันนี้ก็ ฟังก์ชันเสริมก็มีแปรงขัดนะครับ ต่อกับสายต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วนี่ก็ เนี่ยครับต่อเข้าไปอย่างนี้ เป็นเกลียวนะครับ หมุนเข้าไป ตัวนี้ก็เอาไปจุ่มในน้ำยาล้างรถนะครับ แล้วก็ต่อสายทางอย่างนี้ ก็จะเป็นการทำโฟมนะครับ ใช้ในขัดไปด้วย แล้วก็น้ำไหลไปด้วย ตรงนี้เราจะมีสวิตช์ปิดเปิดน้ำนะครับ โอเคมากเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเอาบอกราคาก็เลยดีกว่าว่าชุดเนี้ย ธรรมดาก็มี1,000 กว่าบาทแน่นอนนะครับ เพจเครื่องมือดีๆเซลให้เลยนะครับ ในราคา690 บาทครับ ยังไม่พอนะครับ เราฟรีค่าจัดส่งเก็บปลายทางให้พี่ด้วย ตัวนี้นะครับได้ยกเซตเลยนะครับ แถมไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเก็บปลายทางด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา จะไปรีวิวให้ดูกันนะครับ690 บาทนะครับ พี่สนใจก็ ลงชื่อที่อยู่ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวไปชมรีวิวการใช้งานจริงนะครับ เรามาดูวิธีประกอบการก่อนการใช้งานนะครับ สายจะมี2ด้านนะครับ ด้านที่มีสวิตช์กับด้านที่ไม่มีสวิตช์ด้านไม่มีสวิตช์นี่ใส่ไปที่ตัวปั๊มอัดฉีดเลยนะครับ กดลงไปแก๊กใช้ได้เลยนะครับ เวลาถอดก็ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงออกครับผม ใส่ไปเรียบร้อย ตัวที่มีสวิตช์นี่เราต่อที่ปืนนะครับ เราก็นี่ครับ เราก็กดปืนลงไปครับ เรียบร้อยใช้ได้ ถอดสายรัดนะครับ สายรัดเป็นตีนตุ๊กแกอย่างดีนะครับ เก็บได้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วนี่ก็เราเอาไปแช่ในน้ำนะครับ ส่วนฝั่งไฟฟ้าก็ เอาไปต่อกับที่จุดบุหรี่นะครับ หรือถ้าจะใช้กับไฟบ้านก็ได้นะครับ ใช้ เราก็มีหม้อแปลงให้นะครับนะครับ เสียบกับไฟบ้าน ก็แปลงเป็น12 โวลต์นะครับพวกนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันเลยดีกว่า นะครับ นี่เราก็ใช้งานจริงกันนะ เอาตัวนี้แช่ลงไปในน้ำนะครับ ตัวนี้จะไม่ต้องกลัวติดพื้นนะครับ ตัวนี้จะมีกรองให้เรียบร้อย ใส่กรองให้ดีๆก่อน ล็อกเรียบร้อย จะเป็นกรอง เวลาเราวางไป เขาก็จะไม่จมนะครับ เขาจะลอยด้านที่มีกรองขึ้นให้เพื่อกันที่จะดูดเศษฝุ่นที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ เป็นอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเราดูกัน นี่นะครับ ปืน เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ เครื่องจะทำงานนะครับ ปิดเครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำฝอย อันนี้เป็นฉีดน้ำฝอยนะครับ ปรับเป็นน้ำเส้น โอ้โหแรงพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิว การฉีดรถว่ามันจะได้ไกลแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เครื่องหยุดทำงานเนาะเวลาเราไม่ได้ใช้น้ำนะครับ เวลาใช้น้ำเครื่องจะทำงานไปไกลนะครับนะ6 ถึง 8 เมตรนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยตรงรอยเปียกๆนะครับ โอ้ไกลมากนะครับ ตัวนี้ ใช้ดีเลยนะครับ ฉีดเข้ารถหน่อย ได้ยินเสียงไหมครับปรับ นะครับ ปรับเป็นเส้นนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นฝอยนะครับ สำหรับจะฉีดโฟมเนาะ เป็นฝอยใช้ได้เลยนะครับ น้ำมีถือว่ามีแรงดันเลยนะครับ ก็ประมาณ 6-8 บาร์นะครับ ก็ล้างรถได้สบายครับ น้ำถังเดียว ใช้กันนานเลยครับ เครื่องหยุดทำงานนี่นะครับ สวยงามเลยนะครับน่าใช้มากครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับพี่690บาท นี่นะครับยังอยู่ในน้ำอยู่เลยแล้วก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อกันฝุ่นติดนะครับเศษใบไม้เศษอะไรติดเวลาพี่ไปใช้ในหนองในคลองนะครับ ตัวนี้ก็690บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งเก็บปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่ม สนใจก็ลงชื่อที่อยู่ไว้ใต้โพสต์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ นะครับนี่ก็ฉีดความสูงดูนะครับ ไปไกลเลยนะครับบนหลังคาเห็นไหมเอ่ย พุ่งไกลมากนะครับใช้ได้เลย เห็นเงินจะๆไปเลยครับ นี่แรงดันต่อเนื่องเนาะ ว้าวน่าใช้นะครับ ประหยัดไฟด้วยนะครับแค่12โวลต์ประหยัดน้ำ ปิดปุ๊บเครื่องหยุดครับผม โอเคนะครับ